ทุกคนดูต้นนี้นะ ยังไม่บานนะครับเนี่ย ยังไม่บานเลย คือต้นนี้ก็ ผมว่าน่าจะประมาณโล สักโลหนึ่ง นะครับ สักโลกว่าๆได้นะ ต้นใหญ่แล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในช่วงเกษตรเงินล้านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอ่า การปลูกต้นบุกนะครับผม ซึ่ง แปลงนี้ก็เนื้อที่ประมาณ ประมาณสองไร่กว่าๆนะครับ เนื้อที่ประมาณสองไร่กว่าๆนะครับทุกคน โอเคมาดูกันเลยนะ มาตามมาเลยทุกคน นี่นี่ฮะต้นนี้ใหญ่มากนะครับทุกคน อันนี้คือเขาเรียกว่าบุกไข่นะครับ บุกไข่นะ คือบุกบุกชนิดนี้นะครับ จะมีเมล็ด ขึ้นอยู่ตามกิ่ง นะครับ เวลาเวลาเวลามันโตเต็มวัยนะฮะหนึ่งปีเนี่ยมันจะทิ้งเมล็ดให้เราหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ อ่าคุณลุงเจ้าของที่เนี่ย อ่าเจ้าของสวนเนี่ยเขาจะ ขุดทุกปีนะครับ ก็เขาไม่ได้เก็บไว้นานนะ เพราะว่าของเขา คือจะเห็นว่านะครับก็ปลูกใต้ต้นมะม่วงนะครับ ซึ่ง มันก็โตดีเลยทีเดียวนะครับผม คือหลายหลายคนนะครับสงสัยว่าบุก บุกบุกไข่เนี่ยมันต่างจากพวกบุกเนื้อทรายไม่ต่างต่างจากบุกคางคกยังไง นะครับ ดูได้เลยนะฮะ ดูจากใบเนี่ยใบมันจะใหญ่กว่านะครับบุกคางคกใบจะเล็กกว่านี้นะครับผมต้นนู้นฮะสวยมากนะดูต้นนู้นนะต้นนู้นก็ประมาณเกือบเกือบโลนะ นะฮะ มาโอเคเดี๋ยวไปดูตรงนี้มา โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคน นี่นะครับผม นี่เลยนะฮะ เยอะมากทุกคนนะ อันนี้สังเกตว่านะครับเราปลูกใต้ใต้ต้น มะม่วงครับมันจะมีแสงแบบ ลำไรลำไรนะคือมันจะไม่ค่อยจ้า นะครับไม่ไม่ค่อยจ้าแล้วก็ มันอยู่ในร่มเนี่ยคือคุณลุงเจ้าของเขาจะขุดออกมาทุกปี นะครับเพราะว่าบางทีเขาชาวบ้านนะครับเขาก็จะแบบ ปีปีหนึ่งก็ขุดหนึ่งครั้งนะ ก็ได้รายได้ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นนะครับต่อปี นะครับขนาดทำน้อยๆนะครับอันนี้ ไม่ได้ใหญ่มากนะ นี่ดูต้นพันธุ์เล็กๆนะดู นี่นะดู นะครับดู นี่นะครับอันนี้ก็ คุณลุงเพาะใส่ถุงไปก่อนนะครับ เพาะใส่ถุงแล้วก็ จากนั้นก็พอมันได้ระยะหนึ่งเราก็จะเอาไปลงดิน นะครับผม อืมเห็นไหม เยอะแยะเลยทุกคน เห็นไหมทุกคน นี่ทุกคนดู จึ๊บจึ๊บ อืม นี่ต้นนี้นะฮะ ทุกคนดูต้นนี้นะ ยังไม่บานนะครับเนี่ย ยังไม่บานเลย คือต้นนี้ก็ ผมว่าน่าจะประมาณโล สักโลหนึ่ง นะครับสักโลกว่าๆได้นะต้นใหญ่แล้วนะครับขนาดนี้เราขุดสามารถที่จะขุดออกมาได้เลย นะครับ แล้วก็ดูต้นนี้นะต้นเล็กต้นใหญ่มันจะทิ้งเมล็ดให้เราหมดเลยนะทุกคนดูดิ เห็นไหม เนี่ยมันจะมีเมล็ดบนใบนะครับ อ่าแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้ประมาณสอง สองไร่กว่าๆนะครับ อ่าดู นี่ นี่นะครับมีดอกด้วยนะ นี่เลย มีดอกอันนี้ก็ปลูกได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ดอกมันน้อยไปหน่อย ไม่มันไม่ทัน นี่ดูแปลงนี้ดู ต้องไปซื้อถุงดำนะเนี่ย มาลงนะฮะ ตัวนี้ก็กำลังลงไว้ในถุงดำนะ เยอะแยะเลยทุกคนดูดิ เต็มเลยทุกคนดูดิ นี่ครับ อืม เห็นผม เราก็จะเพาะใส่ถุงแบบนี้นะ นะครับอันนี้มีสองต้น นะครับสองต้น พอถึงวันหนึ่งนะครับมันก็จะสูง พอมันใหญ่กว่านี้เราก็เอาไปลงดินนะครับ ลงดินแล้วก็เลี้ยงไว้ประมาณสักสามปีสี่ปีเนี่ยโอ้มันจะใหญ่มากๆเลย นะครับในช่วงเวลาที่ สามสี่ ปีเราก็ทำการปลูกซ้ำๆวนๆๆแล้วเราก็จะได้บุกทุกปีในการขายนะครับดังนั้นเนี่ยเกษตรกรก็สามารถมีรายได้ทุกปีนะครับ ก็คือ มันก็ดีกว่าหลายๆพืชหลายๆตัว นะครับที่เราต้องใช้ยาตัวนี้ไม่ต้องใช้ยานะครับ แล้วประโยชน์มันเยอะด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้กันนะ Very good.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  ก็ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับสวนของคุณลุง ถ่ายรูป ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในตรงนั้นดีกว่ามาตามมา ตามมาเลยตามมาเลย โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม ไปต่อ ตรงนี้ก็สวยแล้วนี่ มาลองลองดูดิหันหันกล้องดูดิ เห็นไหม เดี๋ยวที่นี่มาถ่ายรูปถ่ายรูป นั่งนะ ยืนก่อนรูปหนึ่งยืนก่อน
ยืนก่อนนะ
อืม
หนึ่งสอง
นี่นะครับเนี่ยทุกคนดูดิ นี่อันนี้นะดูนะ อันนี้ก็กำลังขึ้นดีเลยนะครับสวยงามมาก นะครับ ซึ่งจริงๆลำเราก็กินได้นะครับ ตัวลำเราก็กินได้นะมันมันก็เวลาเราไปแกงเราก็ใส่พวก ของเปรี้ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นมะขามอะไรพวกนี้มันก็ช่วยในการเรื่องคันได้นะครับ แล้วก็มีบุกบุกบ้านเราเรากินได้โดยไม่ต้องไม่ต้อง อะไรนะกินได้เลย นี่ดู นี่ครับ เนี่ย ตอนนี้มันทิ้งเมล็ดให้เราแล้วนะฮะดูดิ เนี่ยพอพอถึงถึงประมาณสัก เอ่ออีกสามเดือนนะมันก็จะเก็บได้เลย นะครับเราเก็บแล้วเราก็ไปเพาะต่อปีหน้านะครับ
สวัสดี
ครับก็บริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีทั้ง ลงดินแล้วก็ไม่ลงดินนะครับ แล้วก็ ดินค่อนข้างดีนะฮะเพราะว่า มันอยู่ใต้ต้นมะม่วง ทุกคนดูเราก็ต้องระวังนะฮะ ดูดูกัน อย่างต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสองปีนะ อายุประมาณเกือบเกือบสองปี นะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวสวยนะสวยมาก นะครับ นะพี่ นี่นะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่บานนะครับดูผิวของมันสิฮะ ผมว่ามันมันสวยงามนะครับ แล้วเราก็สามารถที่ปลูกบุกเนี่ยใต้ต้นไผ่ได้ด้วยนะ โอ้โห โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพามาชมสวนบุกนะครับเนื้อที่ประมาณสองเกือบสามไร่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเรื่องบุกนะครับเป็นเกษตรเงินล้านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ